พี่บี้เคยเกิดอุบัติเหตุเฉียดตายไหม ก็เกือบตายนะ ตอนนั้นคือใส่หูฟังเดินอยู่แถวแถวสนามหลวง
ไม่คือแบบเหตุการณ์นี้ผมโคตรอยากแชร์เลยเว้ยทุกคนอ่ะนั่งกินข้าวบุฟเฟ่เว้ยสักพักอะมีคนนึงวิ่งผ่านไปหลบตรงต้นไม้เว้ยแล้วเนี้ยผมเห็นแบบโจรอะกำลังแบบใส่กระสุนแล้วผมก็มองเฮ้ยอะไรวะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมบี้เดอะสกาครับ
ผมจีโน่นะครับ
เอกอีพิกทอยครับผม
ครับผมวันนี้ก็กลับมากับการทำ AskBie ครับ AskBie ครับเราจะรวบรวมคำถามที่ผมได้คำมามาเนี่ยได้มาจากทั้ง Facebook Fanpage Bie The Ska แล้วก็ใน YouTube Community นะครับ ก็พิมพ์แฮชแท็กแล้วตั้งคำถามมา ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นปีห้าแล้ว
หลังจากสี่ปีที่แล้วทำคนเดียวมาตลอดแล้วก็มีคนมาแจมด้วยปะปาย
ใช่ บ่าไปแล้วนี้ลองทำอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า
มาคำถามแรกครับ AskBie เคยโดนบูลลี่ไหมคะ ถ้าเคยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย บอกวิธีแก้ปัญหา เคย ตอนเด็กพี่เคยโดนเพื่อนบูลลี่ ผมเป็นคนที่ตัวเตี้ยมากนะ ตัวเตี้ยมากที่สุดในห้อง แล้วก็เพื่อนชอบว่าไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมานี่เลยไอ้เตี้ยทั้งครูทั้งใครก็ชอบมาบูลลี่พี่ว่าไอ้เตี้ย
เออเหมือนกันของผมของผมก็จะโดนมาจำแบบไอ้ห้างมาดิไอ้ห้างไอ้ฟันห้างมานี่มาหากูไอ้ฟัน
อืม เดี๋ยวเขาดูฟันดิอันนั้นมันของพี่หรือเปล่า ฟันห่างฮะโอ้โหอันนี้เลยชอบล้อคนอื่นเลยเราอ่ะ
ไม่เด็กๆผมก็โดนไอ้ดำไอ้เหยินอะไรอย่างเงี้ยผมก็โดนมาเหมือนกันโตมาเลยเอาคืนไง
อืม อ๋อ อ๋อ
ไม่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดีทำแบบนี้พฤติกรรมไม่ดีเอกเคยป่ะ
บูลลี่ได้ว่าอะไรพี่
บูลลี่ความหมายมันเชิงแบบว่าการพูดเพื่อโจมตีใครบางคน
คาหนังคาเขาขนาดเนี้ยยังไม่ยอมรับผิดอีกหน้าไม่อาย หน้าด้าน หน้าทน หน้าหนา
เพื่อให้คนอื่นมารวมคนเพื่อมาโจมตีบุคคลคนเดียว
แบบไปล้อปมด้อยเขาไปอะไรเงี้ย
ไปล้อปมด้อยอือฮึ
ผมมีแต่ล้อเขาอะพี่ ไม่เคยโดนล้อผมจะเป็นคนแกล้งเพื่อนมากกว่าฮะ
เออเออซึ่งซึ่งแบบนี้ไม่ดีมันส่งผลต่อความรู้สึกของเขาในอนาคตด้วยเวลาโตขึ้นเขาจะรู้สึกไม่ดีด้วยนะ ถ้าไปอยู่ประเทศอื่นพี่บี้จะไปอยู่ประเทศอะไรแล้วทำไมน่าจะอะไรดีวะผมนึกไม่ออกเลยอะผมชอบไทยผมขอตอบว่าผมจะอยู่ไทยนี่แหละดีละ
เหมือนกันเพราะว่าไปประเทศไหนมันก็อาหารไม่ถูกปากเท่าอาหารไทยแล้ว
เนอะ เออพี่ว่าสุขใจอะไทย
เออหลักๆเลย
ว่าผมอะอยากไปเกาหลีครับ
ทำไมอะ
เพราะว่ามีไอดอลผมหลายๆคนนะไม่ใช่เป็นชานยอล เอ็กโซเซฮุน เอ็กโซ แล้วก็แบ็คพิงค์หลายๆคนนะอยากไปเจอตัวจริงที่นั่นเพราะอยู่ที่นี่เจอเขายากมากครับ
อ๋อก็เจอแต่บี้เดอะสกา
เบื่อแล้ว
โอ้ อยากให้พี่บี้ร้องเพลงให้ฟังเพลงอะไรก็ได้มาหนึ่งเพลงพี่ขอร้องเพลงนี้กำลังมาผมผมผมชอบนะฟังบ่อยนะครับ เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่จนเช้าฟ้าสว่างหรือว่าฉันให้ฉันอ่อนวอนช่วยกลับมาหาได้หรือเปล่าไม่ได้ว่างขนาดนั้น วอร์มไลน์
คนละวงกัน
คนละวงเหรอ
เป็นอารมณ์แนวแบบมึนๆอ่ะ
พี่บี้มีทีมงานกี่คนมีแผนกอะไรบ้างนะครับเอ่อประมาณสามสิบสามป่ะมีอัปเดตไหมสามสิบสามประมาณนี้
สามสิบสามสามสิบ
น่าจะ
ผมว่าสามสิบสาม
คน
สามสิบสาม
ยังไม่รวมบ้านเล็กบ้านน้อยกันนะ
บางคนอาจจะโอ้โหเดี๋ยวทีมงานเยอะทำอะไรกันนะฮะจริงมันมีหลายช่องด้วยแล้วก็มีทีมงานที่มันต้องดูแลหลายๆส่วนหลายๆแผนกรวมถึง setup ของทีมช่อง The Ska เอ็กซ์ บี เอ็น เค อีกนะฮะถ้าถ้าพูดแบบกว้างๆของ The Ska Film เลยแล้วกันนะฮะมันก็จะมีทั้งตัดต่อนะฮะกล้อง เอ อี เอ อี ก็คือคนประสานงานลูกค้านะฝ่ายการตลาดนะฮะครีเอทีฟบัญชี merchandise ขายของกราฟิก
ขายของ
แม่บ้านด้วยแม่บ้านด้วยอย่าลืมอย่าลืมไม่เปรียวอย่าลืมไม่เปรียว
แม่บ้านด้วย หลากหลายแผนกครับผมเนาะ อยากให้พี่บี้เอาโค้กกับสไปซ์มาผสมแล้วกินครับ เด็กๆไม่ควรทำตามอ่ะเอาจริงๆนะน้ำตาลมันเยอะนะผมไม่ค่อยสนับสนุนให้คนกินน้ำอัดลมสักเท่าไหร่
แล้วพวกศูนย์เปอร์เซ็นต์นะพี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็ดีดีกว่าครับผมพูดว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันดีกว่าแต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าเออกินเลยนะครับ
อุ้ยแผนหนีพี่
ไปไหน กินเปล่าโอ้โหโดดโดดแบบ อืม อืม ใช้ได้นะ อ๋อ โอ้อย่าทำตามโดยเด็ดขาดครับเปลืองตังค์ พี่บี้ขอถามหน่อยเวลาพี่บี้เครียดหนักพี่บี้จะแก้ปัญหายังไงโหตอบแบบ คิว เท โอป้าไม่ได้นะ
เวลาผมเครียดครับผมก็ชาวาครับ ผมชาวา
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับรอดูไหมครับ ปกติผมไม่ค่อยเครียดเอางี้เอางี้ดีกว่าเอายีนเอายีนก่อนเอายีนยีนทำยังไงยีนทำไง
ของผม ของผมผมจะอาบน้ำครับ
อ่าอาบน้ำ
ผมเครียดผมอาบน้ำแล้วทุกอย่างโอเคเลยอะ
ยังเอกอะ
เล่นเกมครับ
อ่า
เอาเอาความเครียดไปลงกับปืน
เครียดส่วนใหญ่ผมจะเอาตัวออกจากที่ตรงนั้นที่ตรงที่เครียดก่อนไปเดินก็ได้ไปเดินที่สวนสาธารณะหรือไม่ก็นอนตื่นขึ้นมาก็ดีขึ้นหรือไม่ก็จัดการปัญหาเลยจัดการปัญหาทันทีแล้วก็จะหายเครียด โอเคต่อไปคำถามเมื่อไหร่จะทำเสื้อเดอะสกาไซส์เด็กอยากได้มากๆเด็กอยากได้มากๆจริงๆมันมีไซส์ เอส เอส นะไม่รู้ว่าเด็กพอแล้วแบบ เอส เอส นี่คือเล็กมากนะฮะ
คือถ้าเล็กกว่านี้ก็เสื้อหมาแล้ว
<laughs> คือมันเล็กจริงๆเล็กมีนะมีลองถามดูที่ The Ska Shop นะทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไอ จี หรือแม้กระทั่ง ไลน์ นะครับถามได้ พี่บี้เคยเกิดอุบัติเหตุเฉียดตายไหมเฉียดตายผมเคยเจอครั้งหนึ่งก็เกือบตายนะตอนนั้นคือใส่หูฟังฟังเพลงอยู่เดินอยู่แถวแถวสนามหลวงเพลินๆเลยมันเราเราก็เดินข้ามถนนเพราะมีรถจอดจอดแล้วก็เดินซอกปุ๊บจะเดินข้ามไปพึ่ง
รถชน
รถสวนมารถมาแบบเราไม่ได้มองด้านขวาแบบมาฟืดเฮ้ยด้วยความที่เราแบบใส่หูฟังแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอะไรรอบข้างไงอันตรายเกือบตายตอนนั้นโอ้โหดีใจมากที่ยังไม่ตายครับ
ของผมนี่จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่เล่นฟุตบอลเอาแบบเฉียดตายสุดแล้วนะ
อืมอืม
คือปุ๊บจังหวะที่เราเลี้ยงอ่ะพวกมาเตะข้อเท้าปุ๊บแล้วก็เจ็บแล้วก็ออกจากสนาม มันเฉียดตายสุดแล้วไงมันเฉียดตายสุดของผมแล้ว
ข้อเท้าเนี่ยไม่ใกล้หัวใจเลย
เรื่องของพวกพี่อะโคตร basic ของผมนี่แบบเกือบตายจริงๆเว้ย
เฮ้ย
ผมเคยกินบุฟเฟ่ร้านหนึ่งอยู่พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์จำได้ไหมที่เรากินบุฟเฟ่เว้ยแล้วแบบเรากินอยู่ดีมีโจรวิ่งเข้ามาหลบในร้าน
ทำไม
อ๋อจำได้แล้ว
นี่เล่าให้ฟังคือแบบโคตรสุดอ่ะอุ้ย
ผู้เชื่อน้ำลาย
เอาเหรอ
สุดจริงน้ำลาย
นี่นี่ฟังผมว่าคือแบบเหตุการณ์นี้ผมโคตรอยากแชร์เลยเว้ยเนี่ยทุกคนอยู่เหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะเหมือนกับพวกเราปิดกองเว้ยแล้วแบบทุกคนอ่ะนั่งกินข้าวบุฟเฟ่เว้ยสักพักอ่ะมีคนนึงวิ่งผ่านหลังผมไปเว้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหลบตรงต้นไม้เว้ยแล้วเนี้ยผมเห็นแบบเฮ้ยอะไรวะแบบโจรอ่ะกำลังแบบใส่กระสุนแล้วผมก็มองเฮ้ยอะไรวะสักพักแบบมีตำรวจตำรวจนอกเครื่องแบบวิ่งไปไปแบบในชาร์จตัวครับสักพักผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเขาเป็นลมแบบว่าเขาแรกกัดกัดเดินไปช่วยหน่อยกัดกัดเดินไปช่วยเฮ้ยพี่เขาเป็นลมกัดเดินไปช่วยสักพัก
เออ
ปลดอาวุธปลดอาวุธ กดลงเอาเอาตำรวจดึงปืนออกมาเป็นตอนนั้นเหตุการณ์อ่ะผมช็อกมากคือแบบพวกพี่กินข้าวสบายใจแล้วแบบคือพวกเนี้ยรู้ตอนที่แบบถูกโจรถูกล็อกออกเป็นนอกร้านแล้ว
เออ ใช่ผมนึกว่าอะไร
เออนั่นแหละ
แต่นี่เห็นหมด
ผมผมยังคิดในใจเลยว่าถ้าวันนั้นตำรวจวิ่งเข้ามา save ไม่ทันแล้วแบบหรือมันยิงสวนตำรวจอ่ะอันนั้นคือเราตายได้เลยพี่ให้เขายิงปะทะกันมาเมื่อเป็นครั้งแรกที่อยู่ใกล้โจรขนาดนั้นถึงระยะปืนเลยน่ากลัวมาก
เออ เออ คำว่าเดอะสกามาจากไหนนะฮะคำเดอะสกามันมาจากแนวเพลงในช่วงที่พี่ทำช่วงนั้นเพลงแนวเพลงที่มาแรงคือเพลงเรเก้สกาฮิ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 อ่าและอีกอย่างช่วงนั้นพี่มีทำล้อเลียนพี่บี้เดอะสตาร์ด้วย
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
เออมันก็คล้ายๆกันที่จะบอกเออเอาเป็นบี้เดอะสกาแล้วกันมันเป็นแนวเพลงสนุกสนุกแล้วก็ใกล้เดอะสตาร์ด้วย เมื่อไหร่จะมี The Ska Challenge ครับ เอ้า ในวันที่เราถ่าย AskBie วันนี้ในสัปดาห์หน้าเราจะไปถ่าย The Ska Challenge แล้วน่าจะเอาประมาณเดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่ง
ดูกันจะเหนื่อยอ่ะเอาง่ายๆมันมีหลายตอนมากเอาดูกันจนเหนื่อยจนเพลิน
คนคนเล่นก็เหนื่อย
นะครับ ให้พี่พูดตรงๆเลยไหม
อ่ะพูดตรงๆเลย
ทำไม The Ska Challenge มาช้าคือ
ว่าเรารอสปอนเซอร์พูดไปเลยรอตรงๆ
ครับโอเครอสปอนเซอร์ครับแต่ตอนนี้
แต่เราได้สปอนแล้วไง
แล้วได้สปอนแล้วโอเคครับขอบคุณครับ
เข้าสู่เกมการแข่งขันที่ทุกๆคนรอคอยครับกับ The Ska Challenge ซีซั่น
อยากให้พี่ทำสถิติเอากิฟหนีบผ้ามาหนีบตามตัวให้ได้มากที่สุดครับ เออ อืม เออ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 โอ้ยอุ้มอีโอโอ้ยอุ้มอิม
หนีบใหญ่ๆดิ
โอ้ย
โอ้หนีบซะเละหนีบเลยหนีบเลยหนีบเลย
เออเออ
หัวนอน
มีแก้ม ไม่ได้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องแป๊ก
เออเออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เออเออ
ออกไงแล้วออกไง ก็ดึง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 
ออกไวๆดิเดี๋ยวเขาเจ็บออกไวๆ
เออ
ออกเร็วออกเร็ว
เร็วๆเดี๋ยวพี่พี่เจ็บ
ลูบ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 เลยลูบเลย
เดี๋ยวพี่พี่เจ็บ
โอ้โห ไอตรงปากยาวๆนั่นของใคร
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แดง
อุ้ย อุ้ย
ปลุกความเหิมนั่น
บุกความเผิมนึกว่าไอ้แป้ดูดแหนมเอ้ย โอ้โหดูน้ำตาไหลเลยอุ้ยอย่าขอมาเยอะนะไอ้เจ็บตัวเนี่ย ถ้าพี่มีลูกพี่ตั้งชื่อลูกว่าอะไรชื่อจริงกอไก่เวลาตั้งชื่อมันจะเป็นแบบว่านายกอพออ่านรวมกันมันจะเป็นนายก
ทำไม อ๋อ
อ๋อ
แนวไหม
เออเออ
ชื่อชื่ออันดับแรกด้วยรับ
นายกอตัวเดียวเลยกอ
เลขที่หนึ่งแน่นอนอยู่ห้องเรียนอ่ะเพราะมันกอไก่แต่ชื่อเล่นเนี่ยยังไม่ได้คิด
เออ
ผมคิดออกแล้ว
เออ
ชื่อนายกอใช่ไหมชื่อเล่นนามสมมุติ
อ่า
อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์บ่อย
โอ้ทุกคนเรียกบ่อยมากเลยนายกนามสมมุติเลย เมื่อก่อนพี่บี้อยากเป็นอาชีพอะไรผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆที่ผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะฮะเหมือนเหมือนบิลเกตอันนี้คืออาชีพที่ที่ผมใฝ่ฝันนะฮะแต่ปัจจุบันมาเป็น content creator
ผมผมอยากเป็นนักบินอวกาศ
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยอยากเป็นนักบินอวกาศ
ชอบเรียนดาราศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ชอบแบบ
อ่า
พุธศุกร์โลกอังคารเสาร์พฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารได้หมดตอนเด็กๆผมท่องเงี้ยแบบทั้งห้องไม่มีใครเก่งเท่าผมจนทุกวันนี้ผมก็ยังท่องได้เท่านี้อยู่คนอื่นมันก็ไปไหนตอน
เอกมีความฝันอยากเป็นอะไรเมื่อก่อนตอนเด็ก
ตอนเด็กนะฮะอันนี้แบบบอกแบบตรงๆเลยนะแบบ exclusive เลยคือ ไม่มีความฝันนะไม่อยากรู้ว่าโตมาจะเป็นอาชีพอะไรเลยจนมาอยู่กับที่นี่บี้สกาฮะเขาปลูกฝังผมให้ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แบบเขาอนาคตแบบเขาครับผม
ไม่อยากเป็นศิลปินอะเกาหลีอะ
เคยอยากเป็นฮะแต่เต้นไม่ได้ครับงอแงก เต้นไม่เป็น
เอาโชว์หน่อย
ท่าเกาหลีเหรอ
อ่าอ่ามานี่เพิ่งไปเรียนมาดิไปเรียนเอสป๊อปปิ้งมาดิเราอะขอโชว์สักค่าดิ
อันนี้ผมฝึกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ
ทำไมทำไมเหรอ
เคยดูไหมใน เอ็กโซ เนี่ย
ทำไมพี่บี้ถึงตัดสินใจเลี้ยงหมาพันธุ์คอกี้คิดถึงคุณแผนพี่จำวันที่เราแบบ
จำได้ผมเนี่ยเป็นคนเลือกเอง
เลือก เฮ้ยจะไปที่ไหนครับเอกครับพิมพ์ครับผม
ไปที่ฟาร์มคอกี้โดยเฉพาะเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ยน่ารักมาก
โถพี่แค่กลัวหมาโตมามันจะสูงกว่าพี่
อ๋อเออว่ะ
บอกความจริงเขาไป
เออความจริง
บอกว่าเออ
จะไปอิจฉาหมาทำไมล่ะเอางี้เหรอพี่ชอบไม่ชอบหมาตัวใหญ่มากอันนี้พี่ไม่ชอบด้วยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเห่าก็เลยปรึกษากับทัพทิมเพราะว่ามีน้องของทัพทิมอ่ะเลี้ยงคอกี้อยู่แล้วนะฮะเออ
ทัพทีมบอกถ้าเอาถ้าไม่ชอบหมาเห่าทำไมพี่ไม่เลี้ยงหมูล่ะคะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเห่า
เออเนาะ
เออพี่ก็เลี้ยงหมูสิ
อยากเลี้ยงหมาไม่ไปเลี้ยงหมูนะ พี่บี้จะมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่และจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่โอ
อ้าวต้อนนี้ไม่มีแฟนนี่หมายถึงพัดลมไงพ่อไง เฮ้ยเฮ้ยปอนปอนปอนก่อนครับปอนมีอะไรอ่ะ
เอ้ยปอปอถามเลี้ยว ปอถามเลี้ยว
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าพี่จะแต่งงานตอนอายุสามสิบสี่
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
กำลังจะสามสิบเอ็ด
เฮ้ยสามปี
แต่งกับใคร
ก็ถามว่ามีลูกตอนอายุเท่าไหร่ตอนสามสิบห้าครับคิดว่านะอันนี้คือสิ่งที่คิดนะครับ คุณแผนมาแล้ว
พวกคิดถึง
มีคนคิดถึงเหมือน รถคันแรกของพี่คืออะไรครับอ๋อรถคันแรกของพี่มอไซค์คันสีเหลือง ซี เจ็ดสิบ ครับรถคลาสสิกน่าจะได้ดูในคลิปคลิปอะไรครับปอน อ่ะบ้องไทยทั่ว มีรถคันนั้นนะฮะเป็นคันแรกของพี่ ซี เจ็ดสิบ ซื้อมาประมาณ สองหมื่น ทนมากปัจจุบันเครื่องยังใช้งานได้นะแต่ยางไม่เติมลมแค่นั้น นะ เมื่อไหร่พี่จะเอาแว่นมาขายน่าวันนี้น่าจะเลิกขายแล้วแว่นน่าจะหมดเราขายแค่สิบห้าวันหยุดขายไปตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหานะครับ
อันนี้เหรอพี่ที่พี่ขาย
ใช่ครับ
เฮียโคตรหล่อเลยอ่ะ ไม่ถึงผมนะ
ไง แล้วเต้นเอ็กโซ
เดี๋ยวค่อยทำแว่นใหม่เดี๋ยวค่อยทำแบบดีไซน์ใหม่รูปแบบใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะโอเคเราขายแบบต้องสั่งให้ทันอ่ะมันมีมันเป็น limited edition นะครับ ในบรรดา Infinity Stone ถ้ามีจริงที่จะเอาอันไหนมาใช้ทำอะไรโอ้จำได้ไหมรู้รู้ไหมว่ามีใช้อะไรได้บ้าง
มีย้อนเวลา
จำได้ย้อนเวลาวิญญาณพลังเปลี่ยนความเป็นจริง
พี่ชอบ move ก็คือเปิดเปิดพื้นที่แล้ว move ได้ เออพี่ว่าเจ๋งการ move อะการแบบว่าไปในอีกที่ที่หนึ่งจะได้แบบไปไหนมาไหนไวพี่ชอบอย่างยีน่ะ
เอาเวลาแล้วกัน
เวลา
มันย้อนเวลาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปอนาคตได้
โอเคเอกอะ
ผมชอบเวลาเหมือนกันครับเพราะมันสามารถย้อนไปแก้สิ่งที่มันทำไม่ดีไว้ในอดีตได้
อืม อืม
ถ้าพี่ไปอยู่ใน อเวนเจอร์ได้หนึ่งวันจะเลือกเป็นฮีโร่ตัวไหนด้วยเหตุผลอะไรครับพี่ชอบไอรอนแมนไอรอนแมนเนี่ยเป็นคนที่แบบถือว่ารวยนะเงินเยอะแล้วก็สามารถ move ไปไหนมาไหนได้ง่ายไปเที่ยวไหนก็ได้ไวไอรอนแมนเป็นตัวเลือกที่ผมชอบมากเป็นเราอะ
ผมเป็นธานอสใช่ไหมอยู่อยู่ในเรื่องใช่ไหม
เออได้ได้ทำไมทำไมต้องเป็นธานอส
ผมรู้สึกว่ามันมันยิ่งใหญ่เลยมันยิ่งใหญ่แต่เขาก็มีความความน่าสงสารนะมีความอ่อนไหวอยู่เหมือนกัน
ผมอยากเป็นสแตนลีย์ครับเป็นคนแต่งเนื้อเรื่องเป็นคนทำให้มีฮีโร่คนนี้เกิดขึ้นมาได้
อ๋อ
อยากมีอย่างนั้นครับสร้างฮีโร่ขึ้นมาเองได้เหมือนสแตนลีย์
เขาเป็นคนสร้างเหรอ
ใช่ครับสแตนลีย์คือเป็นคนที่สร้างสไปเดอร์แมนพวกไอรอนแมนนี่ขึ้นมาครับผม
รู้ไหมเนี่ยเขาเขียนบท พี่เอกจะโดนไล่ออกหรือเปล่าครับ
คำถามนี้ฮิตเกินไปพี่ผมว่าข้ามดีกว่าอย่าอย่าเกิดให้ก่อดราม่าตรงนี้กันเลยฮะ
เออ พี่บี้ชอบทำคลิปต่างประเทศมากเมื่อไหร่จะทำคลิปเที่ยวนอกโลกบ้าง
เป็นความฝัน
อยากเลยนะคือเที่ยวไหมครับเนี่ยคือปลายทางเราจะไปเที่ยวนอกโลกนะอยากไปแต่ประเด็นคือ
ใช่
มันคงใช้เงินเยอะมาก
ใช่เยอะมากๆ
ใช่
ตอนนี้คนติดตามประมาณเกือบสิบล้านถ้าใช้เงินไปเที่ยวประมาณสมมุติหนึ่งคนออกไปฮะร้อยล้านนี่อยู่ไหมได้ไปไหม
ได้ไปร้อยล้านหลักร้อยล้านได้ไป
ร้อยล้านโอ้โหถ้าอย่างนั้นเราระดมเงินจากแฟนๆคนละสิบบาทได้หนึ่งคนเองว่ะร้อยล้าน
คนละยี่สิบก็ได้
คนละยี่สิบได้สองคนแล้วตากล้องล่ะ
เออ สามคนคนละสามสิบบาท
อ่ะสามคนละ
อันนี้ตื่นยัง
คนละสามสิบบาท
สามสิบ
ตื่นยังตื่นยังตื่นยัง
เออว่ะ
เออเจอไปเรื่อย
ขอบคุณที่ห้ามดึงกันไว้
ใครตดเหม็นที่สุดในสตูอีอี
เรื่องนี้ผมต้องบอกแบบจริงๆเลยนะพี่ยีนครับ
ยีนจะเป็นคน พี่สงสัยคนที่ตดได้แบบทุกๆครั้งอย่างเงี้ยคือยีนมีปุ่มเหรอหรือกดยังไงวะคือแบบ
พี่รู้ไหมว่า
หักนิ้วโป้งเท้าอย่างนี้แล้วปึ๊บแล้วตดออกแป๊บอย่างนี้เหรอ
คนตดเป็นคนร่างกายแข็งแรงผมคนหนึ่งที่เป็นคนตดบ่อยสิ่งนี้ผมบอกนะว่าเป็นความรู้เป็นสาระห้ามอั้นตดอย่าตดตดไม่งั้นมันจะให้ท้องอืดได้
จริงเหรอ
ผมเนี่ยเวลาเดินอยู่ห้างเลยผมปืด เอาก็ใครมองหน้าก็ตดผมโทษทีถามถามถามคนที่เดอะสกาผมอย่างนั้นผมเดินตดปอดอย่างเงี้ยผมก็ผมผมผมเคลียร์ผมไงเออ
ไม่ตดไม่เท่าไหร่เอกมันมีอะไรย้อยออกมาจากขางเกงด้วยอ่ะ
กล้าท้าเลยในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนอ่ะมันจะต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่มันชอบตดอย่างเงี้ยท้าเลยว่าให้เม้นชื่อมัน เม้นชื่อและตามด้วยหมู่บ้านมันชื่อหมู่บ้านมันเอออย่างอย่างยีนยีนมหานามอะไรอย่างเงี้ยอ่าพิมพ์ไว้
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปอ่าน
อ๋อเออเออเออ น้ำส้มสายชูทำไมเป็นสีขาวครับถ้ามันเป็นสีดำเขาจะเรียกว่าน้ำปลาครับนะฮะ
อ่าแล้วเรียกซีอิ๊วดำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นสีธัญญา
โรงพยาบาลครับผมนะฮะ
ถ้าเป็นสีสะเกตอ่ะ
อ่าจังหวัดครับ
ถ้าสีคนได้อ่ะ
สีเบเยอร์ชิล
เออ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อยากให้พี่บี้แกล้งพี่เอกคืนเหมือนที่เอกแกล้งพี่ปิงอ่ะ เออคุณแผนยังเห็นด้วยเลยนะฮะเดี๋ยวรอรอเอกเผลอนะครับ ใครเริ่มเข้ามาทำงานในสตูเดอะสกาคนแรกครับ และมีวิธีการทำคลิปอย่างไรให้คนดูเยอะๆครับบ้าคำถามเอ่อคนแรกที่แบบรู้จักกับพี่เลยแล้วทำงานเดอะสกาปอนไม่นี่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  ปอนปอนปอนคนแรกเลยนะฮะ
เนี่ยรู้รู้จักกันตั้งแต่ไอ้ปอนยังเป็นสภาพเนี้ย
เล่า คือปอนคือเอาจริงๆนะคือเล่าแบบจริงๆเรื่องนี้มันยาวมากน่าน่าสร้างเป็นหนังปอนเนี่ยพี่รู้จักเพราะว่าเขาเป็นเด็กเฝ้าร้านเกมแล้วพี่ต้องไปทำงานใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยเน็ตห้องพี่อะกากแต่พี่ต้องเอาคลิปอัพโหลดไปอัพที่ออฟฟิศก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเอาเวลางานไปทำอย่างอื่นนะครับพี่ก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปอัพที่ร้านเน็ตอัพมันไม่ได้อัพได้ทันทีจนเสร็จนะต้องอัพแล้วก็ต้องมีคนดูแลเครื่องพี่ก็เลยให้ปอนดูแลแล้วก็เฝ้าห้ามใครไปเล่นเครื่องนี้อ่าแล้วปล่อยไปก็ได้เนี่ยนี่แหละคนแรกเดอะสกาปอนครับปอนจริงๆปอนพอทำคลิปกับพี่ไปสักพักปอนอยากมีคลิปอยากมีช่องของตัวเองนะฮะก็มีคลิปแรกของปอนนะฮะเปิดให้ดูเลยคลิปแรกของปอน ผมตัดต่อให้ผมตัดต่อ
ก็คงต้องเสี่ยงแล้ว เสี่ยงให้มันรู้ไป คงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กัน
แม่ประดีขายหอมแน่ประนอมขาย เพื่อนๆคนไหนอยากให้เราถามคำถามนะฮะก็เข้าไปโพสต์คำถามที่ Facebook Fanpage บี้เดอะสกา แล้วก็ Community Tab นะครับที่ YouTube นะครับก็พิมพ์ Hashtag askbie แล้วก็ตามด้วยคำถามของคุณเลยครับผมพอเราก็จะเอาคำถามทั้งหมดมาตอบคำถามในวิดีโอ AskBie ครับผม
ปีห้า
ปีห้าแล้วมันต้องนับ อี พี ใหม่ป่ะ
ใช่ตอนนี้เป็นปีปีห้า อี พี หนึ่ง
อ่าปีห้า อี พี หนึ่งต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เออเท่ว่ะปีห้า อี พี หนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe ให้กับเรานะฮะคลิปมาทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์ครับ
หรือครั้งหน้าอยากให้ใครในเดอะสกามานั่งแจมด้วยก็คอมเมนต์บอกไปครับ
เม้นบอกเลย
โอเคครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีคร
ผม สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ โอเคครับไหนๆน้องก็ขอให้แกล้งนะครับจริงๆเอก ภาณุเนี่ยเป็นตัวแบบเวลางานชอบเล่นเกมครับเล่นเกมไม่พอชวนคนอื่นมาไปเล่นด้วยเสียเวลาเสียเวลางานมาก
เอาจริงๆเล่นกับพี่ไหวเกมมึงตายแล้วมึงอ่ะ
นี่นี่ไอ้ดีมึงเอาชุดจากเขาดิ
ยิงดิ
มีรีบตายกันไปไหนเนี่ย
ก็ไม่มีใครมาชุบพี่ไง
เราเล่นแบบหิมะปะเนี่ย
แบบหิมะไหมเนี่ย
นึกว่าพับ จี โฟร์ ดี ฮะตกใจหมดเลย
เล่นแบบหิมะเนี่ย